ไหนเนี่ย
ใจมาก
ไก่โคราช
เอาอาจารย์ยาจะทำอะไรเนี่ยเอาเงิน
ไก่ เสี่ยวไก่
อาจารย์ยาจะกอดอันเดียวไม่ได้นะ ต้องกอดไก่ทองด้วย
มันมีไก่เงินกับไก่ทองบ่
เออไก่ทอง ไก่เงินไก่ทอง โอ้
เขาได้เงินมาเยอะมันเป็นล้านเนาะถึงถึงว่าบางบางตัวเป็นสิบ้ล้านก็มี
เป็นล้าน โอ สิบสิบล้านเอาแล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ไก่คู่นี้นะครับ คือไก่เงินไก่ทองเนาะนะครับจะไปไว้หน้าศาลนะครับ หน้าศาลตาเซศาลยายมีศาลตาจันนะครับ ที่สุรินทร์นะครับ เดี๋ยวจะนำไปที่สุรินทร์แล้วก็ขอบคุณ FC สายบุญ Khon Surin TV นะครับ แล้วก็สายบุญตาเซยายมีตาจันหลักกิโลนำโชคนะครับ วันนี้ผมก็จะได้เอาไก่คู่นี้แหละนะครับ ไปไว้ที่หน้าศาลเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขทะเบียนขนไก่ด้วยนะครับ ว่าเป็นเลขอะไรเนาะเลือกเอาคู่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในสถานที่แห่งนี้คือคู่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เพื่อจะเอาไปไว้ที่หน้าศาลหลักกิโลให้โชคนะครับผู้ชมนะครับ ใครเข้ามาแล้วสำหรับสายบุญ Khon Surin TV เนาะแล้วก็สายบุญอาตาเซ สายบุญยายมีสายบุญตาจันนะครับ ก็ช่วยกันพิมพ์สาธุสาธุนะครับ ใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะครับ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเนาะร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับตัวนี้ก็คือจะใหญ่ที่สุดในร้านแล้วนะครับ ในร้านแห่งนี้แล้วนะครับ ดูสวยไหมครับ FC สวยเนาะ นี่นะครับ ไก่ตัวนี้นะครับจะไปตั้งหน้าศาลที่ให้คนได้เคารพบูชาแล้วก็กราบไหว้นะครับ ทางช่อง YouTube นะ Khon Surin TV นะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงด่านเกวียน จังหวัดนครราชสีมานะครับ เพื่อจะเอานำไก่เงินไก่ทองนะครับ ไปง่ายคือไปส่งเสียงดังให้กับหน้าศาลตะเซยายมีตะจันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ห่อแล้วนะครับสำหรับไก่นะครับอ่ะตอนนี้ก็ห่อไก่นะครับห่ออย่างดีเลยนะครับ เพื่อจะนำส่งไปเอาไก่ขึ้นแล้วนะครับ ไก่ตัวนี้ก็สูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรนะครับ เดี๋ยวขนไปที่จังหวัดสุรินทร์เรา เดี๋ยวเรารอไปรอลุ้นกันนะครับสำหรับเลขป้ายทะเบียนรถที่ขนไก่ไปสำหรับอ่าช่างเขาบอกว่าไก่นี้สูงประมาณ 1 เมตรเลยนะครับ ก็ถือว่าสูงมากนะครับ เดี๋ยวอย่าไปตั้งตระหง่านอยู่ตรงที่หลักกิโลให้โชคเนาะเดี๋ยวเราไปลุ้นเลขทะเบียนรถที่ขนไปนะครับ ส่วนเลขทะเบียนรถที่ขนตายายไปตอนนั้นก็ออกนะครับ 7557 เลยเนาะเดี๋ยวเราต้องมาโอ้ลงแล้วไก่ลงแล้ว ลงนี่นี่ว่างไว้แถวนี้ก่อนว่างไว้แถวนี้ก่อนพ่อรถข่อยออกเลยก่อนเอา
ใหญ่เหมือนคนซื้อเลย
ใหญ่เหมือนคนซื้อเลย
อุ้ยทำไมสวยจังเลย
สองแปดอ่ะ
อ้าวนี่แหละ เลขออกในรถเลยนี่
ไม่ไม่อีกแล้วบันนี้รถขนไก่เด้อ ไก่คืองามแท้
เออ สองแปด
สวยจังเลย ขนาดยังว่าท่านได้เปิดยังเห็นความงาม
งามอีหลี
งามคือคนซื้อเนาะ
งามคือคนสื่อเลย
ไก่งามคือคนซื้อ
นี่
เบิ่งทะเบียนรถนะครับ
ผมอันนั้นน่ะนั่นเห็นบ่
เบิ่งทะเบียน
ได้สิเอา
ไปขน
รถเลยครับ ทะเบียนรถยังคนมาครับ
ไก่ใหญ่พอซ้ำนี่ย่านโจกอุ้ยงามอีหลี
ไปขนตาจันมานี่ มันออกซินี่
ที่เด้ที่ออกที่ห้วยท่ามพลัน
นี่
วันนี้มันจะออกตัวนี้เด้อนี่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 
นี่ แปดนี่
เออ
วันนี้มันจะออกอะไรนะแปดเจ็ดห้า
อ๋อออกสามตัวเลยตัวนี้
เออ ใช่นี่สามตัวเลยนี่เห็นไหมนี่
เออสามตัวเลยนี่ เจ็ดแปดสองอ่ะ
ใช่
โอ
อันนี้รอบนี้มันจะมาห้าเจ็ดแปด
้
ห้าเจ็ดแปด
นี่ที่ไปรับเออ
งวดนี้บ่
แมน
ไปรับ
ห้าเจ็ดแปดโอ
ตามมา เออ
แปด้เจ็ดห้า
ออกเลยน่ะ
ไม่งวดก่อนไปรับโน่นโน่นโน่นไปรับตาตาจันตาเซมา
วันนี้เอาไก่มาใช่ไหม
ที่ห้วยทับทัน
มันออกเกียรห้ามันออกห้าเจ็ด
ไก่ขี้ได้ได้หนิไก่
แล้วก็มานี่อืมอืม
ออกแต่ทะเบียนรถคันนี้
แมนออกทะเบียนรถนี่เลยน่ะ
สามตัวโต๊ดเลยเจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสองเออใช่
ตรงๆเลย
ตรงๆเลย
รอบนี้มันก็จะ
นี่ เห็นบ่รถตู้คอยนี่
เจ็ด
เห็นบ่คอยให้เจ้านี่นี่
เห็นบออาจารย์ยาว่าไง
นี่คอยให้เจ้าอยู่นี่นี่นี่
ฮะ มาตัวนี้เลยบ่
เออว่ารถตู้รถตู้
อืม มันออกตัวนี้เลยใช่ไหม
ออกตัวนี้ที
ไปขนตานั่นมาดิตาจันมา มันก็ออกตัวนี้ นี่ไปขนไก่มันจะออกตัวไหน อาจารย์ยาเอาลองพูดสิ
โง่ไม่พูดแล้ว
เอาอะไรพูดดิเออมันจะออกตัวเก่า
แมน
เออ
เรียกออกได้นะ
ใช่อืม
สวัสดีครับ
งูไก่สวยมากเลยนะเนี่ยไก่สวยมากเลย
โอ้สวัสดีครับพี่ใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้อะไรมาครับ
ดูดินู่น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 ้
ไหน โอ
นู่นไก่
เปิดได้ไหม สวัสดีครับพบกับช่องแกะได้ไหม
ไก่ใหญ่ไก่ใหญ่
รัชนีมาแชร์นะครับ
อืม
ไก่มาจากไหนเนาะนี่ครับนี่
ไก่มาจากโคราช
เอ้าไก่โคราชอีกแล้ว
ไก่โคราช
ไก่โคราชไก่โคราชไก่ตีโคราช
ไก่ตีโคราช โอ้ไก่เงินไก่ทองเลยนะนี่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 เออเออ
ไก่โคราช สวัสดีครับพบกับช่องพีโอลุงอีสานนะครับ ตอนนี้นะ
ไก่โคราช ไก่โคราช
ที่สมุดนะครับช่อง
อย่างไร
ครับ
สุรินทร์ทีวี
ครับ
เอาไว้มองก่อน
นำไก่
ฮะ
มามอบให้ตาเซตาจัน
ไหนไว้มองไหนค่อยแกะ
เอาตรงไหนดี
ไก่ ไก่
ไก่
ไก่โคราชบ่
ไก่ใหญ่ ไก่ใหญ่มาจากมาจากด่านเกวียนนะ
ไก่ใหญ่โคราช
ไก่โคราชช้าง
เนี่ย
ฮะไปซื้อมาจาก
สุรินทร์ไก่โคราชช้าง
ช้าง
ด่านเกวียนเหรอ
สุรินทร์
ขี่ได้ได้ไกล
แวะเข้าไปซื้อทางงานเกวียนน่ะ
เออ
โอ้โห ธรรมดาที่ไหน
มันจะได้ใหญ่
ไกลมาก
ธรรมดา
เนาะ
ไกลมาก
ที่ไหนเนี่ย
ไกลมากอืม
ไก่โคราช
เอาจานยาจะทำอะไรเนี่ยเอา
เอาตายายมาทำไมเดี๋ยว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 
เอา
ขี่ก่อนตาเสียแล้ว
ไก่อะไรเนี่ย ตัวนี้ไก่
โอ้ไก่ใหญ่ครับไก่ใหญ่
เอาเอา
ไก่ไก่เงิน
เสี่ยว
อาจารย์
ไก่เงิน
ไก่
ยาจะกอดอันเดียวไม่ได้นะ ต้องกอดไก่ทองด้วย
เออ
โอ้นี่นะ
เออไก่ทองไก่เงินไก่ทอง
มันมีไก่เงินกับไก่ทองบ่
โอ
โอ้
โอ้ย
้ ต้องกอดทั้งสอง
ใหญ่จริงใหญ่จริง
อื
คู่เท่าไหร่ครับพี่
ม
พันแปด
คู่นี้สิบแปด
คู่ละสิบแปด
พันแปดคันละ
สิบแปด
นะสิบ
พันแปด
สิบแปด
แปด
หนึ่งแปดหนึ่งแปด
เอาอีกแล้ว เออหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
พี่ตั้งใจไปซื้อหรือว่ามันมาอย่างนี้เอง
ตั้งใจตั้งใจ
โอ
เอ้อ
ตั้งใจไปซื้อหนึ่งแปดนี่นะ
อืม อาจารย์ยาเขาบอกว่าให้ไปเอาไก่มา
เอายกจานยก เดี๋ยวผมถ่ายทำให้
เปิดเบิ่งงามบ่
เดี๋ยวยกโทน
ยกไหวไหมคนเดียว
งั้นเยอะเอาถ้ายกถ้ายกถ้ายกขึ้น
เจ้าขี้เจ้ายังขี้ได้
ถ้ายกขึ้นนี่ออกสามตัวแท้ๆ
เอา
นะลองดูสิ
หนึ่งสองเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเนี่ยสามตัวสามตัว
โอ้ย
ออกสามตัว
ไก่คือว่ามีตา
เออ
โอ้ไก่ตายได้ครับมันยังบ่ได้เปิด
คือมาเปิดตามันแน่
มันยังบ่เปิด
เอาเปิดไหมมึงมันงามบ่
มันยังบ่ฮอดมองมันบ่ฮอดหรอก
เอา
นี่ก็เป็นนี่ก็เป็นเงิน
เหรอ
นี่ก็เป็นถุงทอง
ไก่เงินไก่ทองบ่
โอ้
เอ่อถุงเงินถุงทอง
เจ้าเงินเจ้าทองอ้อขุนเงินขุนทองบอก
เจ้าคุณเงินเจ้า
เจ้าขุนเงินขุนทอง
อ้าวนั่นใครตั้งกินนี่ยายบอกอ้าวได้แล้ว
เจ้าขุนเงินขุนทอง
ขุนเงินขุนทอง
เออเนาะเงินตรงนี้เนาะ
เออขุนเงิน สวยจริง ๆสวยจริงๆ
เอาไป
สิว่าไก่อ้อไก่สมุดกับบ่แม่นอีก
เปิด อืม
เอามามาถามก่อนเข้าไปเปิด
ถุงเงินถุงทองเจ้า
ฮะครับเจ้าเอาตัวไหนก่อนอ๋อเจ้าเงินเจ้าเงิน
ฮะ ถุงเงิน เจ้าเงินไว้ไหนครับ
เอาเจ้าเงินไปก่อนครับ ทางไหนครับ
อยู่นี่เนาะ
อ๋อเจ้าเงินมาแล้วครับ
นี่
เจ้าเงินโอ้หนักเนาะ
อืม
เจ้าเงินไปละเจ้าเงินอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเข้าไปให้ฉีกกันนั่นก่อนฉีกกระดาษก่อนครับ
ตอนนั้นไฟเงินไฟทอง
เจ้าไฟเงินเจ้าไฟทอง
มีเลขไหมเนาะเนี่ย
โอ้
เอามีแล้วเนาะเลขหนึ่งแปดแล้วเนาะ
เหมือนจะขันดีนะนี่เนาะ
เอาเลขหนึ่งแปดแล้วเอาเอา
ดูการขันการอันนั้นของเขาน่ะ
ที่เข้าของ
โอกอีโอกโอกเลยแหละนี่
หน้าโหดคือคนสื่อแน่เอาตัวยกโคนบอกกันนะ
นี่เจ้า รวยเงิน รวยทอง
อ๋อนี่ไงมีชื่ออยู่นั่น
เจ้ารวยเงินรวยทอง
เออเจ้ารวยเงิน
อันนั้นอะไร ทางนั้น
รวยเงินรวยทอง
เหมือนกัน
ว่าไรกัดเออ
อืม
ชนเห็นไหมนี่ควายเมืองชน
เจ้ารวยเงินรวยทอง
ควายเมืองชน
ควายเมืองชน
อ่า
ควายเมืองชน ควายเมืองชน ไก่
ไก่โคราช
ไก่โคราช ช้างสุรินทร์อ่
ช้างสุรินทร์
ช้างสุรินทร์
า
ได้ยังอีกปะเนี่ย
อ่า
แข็งแรงแท้
นี่
เออคือแข็งอ่ะสไลด์ไปดีๆสไลด์ไปดีๆสวยๆสวยๆ
ถือไหม
เออ
อยู่ตำแถ
โอเค
ชลบุรี
โอ้ สวยเนาะ
ออกข้างๆว่า
ไว้ไว้
อืมราคาเท่ากันกับ เออ เข้ากันกับบ้านเลขที่เลยเนาะ เข้ากันกับบ้านเลขที่เลย เอามาจากด่านเกวียนนะครับ ราคาเท่ากันกับบ้านเลขที่เลย เออ บ้านเลขที่สิบแปดนะครับ
ครับเชิญครับเชิญเลยเชิญเลย
เจ้า อกอีอกอก สวยมากเลย ไก่ตัวนี้ สวยมาก ครับคุณผู้ชม
เรื่องหางขาว
เออ ไก่หางขาวสวย สวยจริง เหมือนไก่แบบขันเรียกเงินเรียกทองน่ะนะครับโทษด้วยครับ โอ้แบบนี้เลยบ่โอ้จานยานี่คือจะรักแรงเนาะเจ้าถุงเงินถุงทองเนี่ยเนาะโอ้ยกอดมิดเลยน่ะ จานยากอดมิดเลย ราคาหนึ่งพันแปดนะครับ ตรงกับบ้านเลขที่เลย ตรงกับบ้านเลขที่เลยพันแปด
พันแปด
ทำอะไรครับเนี่ย
รักรักเจ้าขุนเงิน
รัก รัก
รักเจ้าขุนเงิน
รักนอนรักคุณคุณเงิน
โอ้รักมากเนาะขุนเจ้าขุนเงินนี่เนาะอาจารย์ยา
อ้าว เหมือนเหมือนที่เขาเอาเวลาไก่เอาไปชนเนาะเขาชอบอะไรเนาะ
เออ เออเขาต้องกอด
อาจารย์
แล้วเขาก็กอด
ใช่ไหม โอ
เออเขาได้เงินมาเยอะนะเป็นล้านเนาะ
้ เป็น
ถึง
ใช่ไหม
ล้าน
ถึงว่าบางบางตัวเป็นสิบ้ล้านก็มี
โอ
สิบสิบล้านโอ้
เป็นความเชื่อว่าไก่นำโชค
อาจารย์ยาเป็นยังไงรถขน ทะเบียนรถ
อ่า
ทะเบียนรถขนไก่มาเป็นยังไงเนาะตัวไหนเนาะอาจารย์ มองเห็นทะเบียนรถไหมที่ขนไก่มานี่
หันข้าง เออเห็นไหม
เห็นไหมเป็นเลขอะไร
อ้าวผมไม่บอก
ไม่บอกเอ่อเอ่อเอ่อ
นั่นไปดูเองใช่ไหม
ไปดูเองครับไปดูเอง
อ๋อ ไปดูเอาเอง ไปดูเอง
อ่ะเดี๋ยวไปดูทะเบียนรถนะครับที่ขนไก่มานะครับคุณผู้ชมนะครับ
ไปดูเองนะครับ ดูเอง
ดูทะเบียนรถก่อนเนาะที่ขนไก่มาเป็นทะเบียนอย่างเนาะนี่เนาะโอ้ยสองแปดเจ็ดห้าพี่น้องสองแปดเจ็ดห้าเด้อสองแปดเจ็ดห้านี่ ทะเบียนรถที่ขนไก่มานะครับส่องทะเบียนรถ ที่นำไก่มางวดที่แล้วนี่ไปนำตาจันมาเนี่ยออกตัวนี้เลยออกตัวกลับเลยคือ
ตาจันกับสาร
ตาจันกับสารหลักกิโล
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดสองเจ็ดแปดสองทีนี้มันจะออกจังสี่บ่
แล้วก็ไม่คิดเนาะ
ห้าเจ็ดแปดจังสี่บ่
ตาจันข้างหน้า
แอน
ห้าเจ็ด
เราไปคิดไปเป็นแต่เจ็ดห้าเนาะ
แปด
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันห้า
เราไป
อืม
หนึ่งแปด
ห้า
เราดันไป
ห้าหนึ่งแปด
ไปเอาแต่ตัวหลังกัน
เออเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันใช่
เนาะแต่ว่าสองแปดเอาตาจันขึ้นมานั่งหน้ามาเนาะ
อืม
อืมอืม
แต่งวดนี้
นั่งหน้ารถมาโอ้ยไปออกข้างหน้า
งวดนี้อย่าลืมเด้อนี่เด้อนี่งวดนี้
เนาะ
นี่
นี่ไก่เอาคุณไว้ข้างหลังใช่ไหมไม่ได้เอาไว้ข้างหน้าใช่ไหมพี่
ใช่เอาไว้ข้างหลัง เอาไว้ข้างหลัง
ไว้ข้างหลังเอ้าหนึ่งเจ็ดห้า
มันจะเป็นอย่างนี้นี่ นี่ นี่ นี่
ห้าเจ็ดแปด
นี่ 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 เออ นี่แหละ
นะ
เจ็ดแปดห้าใช่
ห้าเจ็ดแปดนี่แหละ งวดนี้ งวดนี้
วันนั้นได้มาสอง
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ